สวัสดีครับน้องเจ้าพิมพ์สวัสดีครับวันนี้มาไหมเอ่ยหนู วันนี้หนูมาไหมแต่คืนนี้ผมว่าน่าจะหนาวนะเพราะเราอยู่ใกล้ใกล้เขาอะรู้สึกว่าเหมือนเนี่ยพอเริ่มเย็นอากาศเริ่มเย็นเนี่ยเริ่มหนาวเนี่ย เมื่อคืนสุดยอดมากขอบคุณครับขวัญใจมีสะพายตลอดใช่ดูดิว่าวันนี้คืนนี้เขาจะ เอาอะไรมาออกมาให้พวกเราได้ดูกัน ติดดาวเจอขวัญอย่างฮาใช่เมื่อคืนขำจริงอะ จะเอาใบตองไปรองน้ำตา ในที่ไหนครับวันนี้เล่นที่ข้างวัดพระพุทธบาทครับผม เมื่อคืนสนุกแล้วน่ารักมากทุกน้องสนุกน้องพิมพ์ดีใจมากเลยที่ทุกคนชอบเรื่องนี้อ่ะเมื่อคืนก็ยังหวั่นๆอยู่ก่อนเล่นว่าเอ้ยคนจะดูจะชอบไหมเออแต่เมื่อคืนออกมาได้ดีเมื่อคืนผลงานดีเมื่อคืนผลงานเป็นที่น่าชื่นตาบานแล้วก็น่าชื่นใจสำหรับ คนห้ามาก ยิ่งเห็นเล่นกันอย่างนี้เรายิ่งยิ่งแบบชื่นใจมันชื่นใจมันมันละมุนละไมมันละมุนละม่อมไปหมดเลย มัน happy อ่ะ มัน happy อ่ะ ทางไลน์
สวัสดีครับสวัสดีครับว่าไงสวัสดีจ้า
เดี๋ยวบอกเจมิ่งห้องสุดคูณอย่างเดี๋ยวถามเจมิ่งก่อน ครบรถเลยครับมาคืนขอบคุณครับ ครับเรื่องครับ ได้ก็ได้ได้ครับได้มา มาเลยครับมาเลยครับ ได้ครับมาเลยครับ สวัสดีครับหนุ่มหนานเมื่อคืนเมื่อคืนหนุ่มหนานมากเลย ชอบมากครับเป็นนักแสดงขอบคุณครับน้องเจ้าพีมน้องพีมเนี่ยเป็นคนที่น่ารักมากแล้วก็เป็นกำลังใจที่ที่แสนดีมากๆเลยนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเริ่มปักหมุดแล้วนะครับผมก็ยังไงทุกคนฝากด้วยนะคืนนี้ฝากระบบติงให้กับ ครับผม เฟิร์สเขียนอ่ะ โธ่ แล้วเขียนได้รักเว้ยน้องชาย อ๋อไม่เป็นไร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  ได้เขาเขาเขียนให้พี่ตรงไง เออเขียนให้พี่ตรงไง สวัสดีครับลูก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับทุกคนเร็วสิบใบแดงแล้ว มาเร็วคนมาต่อเนื่องกันหน่อย วันนี้ขอให้ได้ถึงหนึ่งร้อยใบแดงทุกคนมามามาอย่านิ่งอย่าออม energy energy อย่าไปออม energy energy สวัสดีจ้านะรวยๆครับผมครับผม โน โน โนข้าวคลุกคลุกน้ำพริกแล้วก็มี มีไข่ต้ม สวัสดีจ้าสวัสดีครับ มาแสดงจังหวัดกาญเมื่อไหร่กาญจนบุรียังไม่รู้เลยครับว่าว่าเมื่อไหร่จำไม่ได้สองยังไม่ถึงนะครับจะมาทำงานก็คือเข้าไปที่ระบบธนาคารได้เลยครับแล้วก็อันนี้เลขครับผมแล้วก็ธนาคารกสิกรครับ สวัสดีค่ะทานอะไรยังทานแล้วครับพี่จูนนะทานนี้แหละครับ ทานข้าวแล้ว วันนี้ก็มีข้าวคลุก คลุกพริกเผาข้าวคลุกพริกเผาแล้วก็หมูทอดแล้วก็มีไข่ต้ม อิ่มเลยเพลินเลย ไม่ขึ้นบัญชีไม่ไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเลขบัญชี เนี่ยครับเลขเนี้ยครับ เนี่ยครับธนาคารธนาคารสีเขียวครับคุณคุณเร สีเขียวครับสีเขียวครับคุณเลลองลองลองพิมพ์ใหม่ได้ไหมครับขอบคุณครับใบที่สิบใบที่สิบเอ็ดมาแล้วครับผมใบที่สิบเอ็ดมาแล้ว ชื่อวีรพงศ์ครับ ใบที่สิบเอ็ดมาแล้วทุกคนสิบเอ็ดใบแดงแล้ว ทุกคนเร็วสิบเอ็ดใบแดงแล้ว เรื่องวันสนุกขอบคุณครับ สวัสดีคุณบิวตี้ครับผม ขอบคุณพี่วาสนาครับผมถ้าใครติ๊งมามันจะขึ้นตรงนี้นะทุกคนมันจะติ๊งลงมา ขอบคุณครับสิบแปดใบแดงแล้วครับผมอีกสองใบแดงครบยี่สิบครับ ครับอะไรลูก อะไรเรื่องอะไรลูก ไม่เป็นไรโอ้ยเรื่องเล็กไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องซีเรียสไม่เป็นไรลูก เมื่อก่อนพี่ก็เล่นกับพ่อหนูอย่างเงี้ยแหละ ไม่ต้องซีเรียสแล้วเมื่อก่อนพี่ก็เล่นกับพ่อหนูอย่างเงี้ยแหละ เวรกรรมไง เมื่อก่อนเล่นกับพงเพชรเขาอย่างเงี้ย เมื่อก่อนที่วิกอะโอ้ยเริ่มคันพงเพชรเมื่อก่อนเราก็เล่นกับเขาอย่างเงี้ยแหละ โอ้ไม่ได้หรอกเขา แล้วเขาเขา แล้วแต่ถ้าจะได้ก็ได้ ไม่แต่มันแต่ว่าเราจะสะพายไปงานไม่ได้นะ ลงไม่ได้ ขอบคุณครับเอ้า ขอบคุณหนึ่งแดงครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะเช็คก่อนนะทุกคนเช็คก่อนนะ ขอบคุณพี่พรครับน้องออย พี่พี่พรพี่พร เขียนมาว่าสองใบเทา สองใบเทาฝากหอมน้องออยให้ได้ ให้ได้หนึ่งเทา โอเคโอเคเดี๋ยวคืนนี้หน้าหน้าเวทีหน้าเวทีหน้าเวทีอ้าวอ้าว
ไม่เขาติ๊กมาแล้วเหรอ
ติ๊งมาแล้ว